เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขานะคะ ต่างคนต่างจบต่างแยกย้ายกันไป แต่เราก็ยังคิดถึงเขายังนึกถึงเขา มาเช็คกันนะคะว่าและในฝั่งของเขาอ่ะยังคิดถึงเราหรือไม่ ขอเช็คความรู้สึกของเขานะ ยังมีความรู้สึกคิดถึงเราบ้างไหม ถึงแม้ว่าจะจบแยกย้ายกันไปแล้วนะ โอเคค่ะ จากที่ณชามองเห็นจากไพ่ตรงนี้นะคะณชามองว่าในความนึกถึงในความคิดถึงนะคะ ในฝั่งของคุณนะค่อนข้างที่จะคิดถึงเขา ในลักษณะที่ว่าบางทีนอนไม่หลับนอนฝันถึงเขานะ เรื่องของเขาอ่ะมันยังวนเวียนอยู่ในหัวของคุณนะ เหมือนคุณก็พยายามที่จะ move on พยายามที่จะลืมเขาแล้วล่ะ แต่มันเหมือนกับว่าภาพจำเหล่านั้นอ่ะมันยังอยู่ในหัวของคุณ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะลืมได้นะคะ บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากเจ็บป่วยก็เป็นไปได้นะ แต่บางคนน่ะก็อาจจะถึงขั้นว่าเป็นมีปัญหาในเรื่องของการที่แบบนอนไม่หลับแล้วก็จะมีสภาวะซึมเศร้าก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางกรณีนะคะ แต่ว่าในฝั่งของเขานะชามองว่าเขาค่อนข้างที่จะ move on หรือใช้ชีวิตได้ดีกว่าคุณนะคะ บางคนก็คือไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะ ดูเหมือนว่าเขาจะมีความสุขกับการที่เขาได้เป็นโสด แต่ว่าโสดของเขามันก็เป็นโสดแบบมีคนคุยนะ เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้รีบร้อนที่จะผูกมัดความสัมพันธ์กับใคร ยังมีความสุขกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นอิสระคุยบ้างนะคะ แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตบ้างนะ แต่ถามว่าในในเรื่องของความรู้สึกอะจริงๆเขาก็ยังไม่ได้ลืมคุณ ถึงแม้ว่าภาพที่เขาที่เราเห็นในสื่อโซเชียลต่างๆ หรือคำบอกเล่าต่างๆ จะบอกว่าเขาใช้ชีวิตได้ดี ลึกๆเขาก็ยังนึกถึงคุณ ก็ยังมีการเข้ามาตามสอดส่อง เข้ามาดูชีวิตของคุณบ้างนะ หรือบางกรณีเขาก็มีการไปอัปเดตชีวิตของคุณ จากคนรอบข้าง จากคนรู้จัก เพราะฉะนั้นมองว่าเขาก็ยังไม่ได้ลืม ก็ยังนึกถึง เพียงแต่ว่าเขาอยู่ได้ เขาไม่ได้ทุกข์ร้อน หรือเขาไม่ได้โหยหาอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วมีโอกาสไหมที่เขาอ่ะจะติดต่อกลับมา ในเมื่อเขาก็มีการนึกถึงเราแล้วก็มาส่องเราบ้างนะอ่ะขอดูซิภายในปีนี้นะ ไม่เกินสามเดือนนับจากนี้เขาจะติดต่อกลับมาไหม ไพ่ส่องมาจริงๆด้วยนะคะ ไพ่สิบดาบ อืม น่าจะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากพลังงานของไพ่ทั้งสามใบ น่าจะมองว่าช่วงนี้นะคะ คนคนนี้เข้ามาส่องคุณนะ และการสอดส่องของเขาเนี่ย ถ้าถามว่าถึงขั้นว่าอยากจะติดต่อมาหรือยัง เขาอาจจะยังไม่ได้คิดในเรื่องของการติดต่อ ในความคิดของเขา เขามองว่าเขาแค่ได้ส่องได้อัปเดตคุณอะ แค่นี้เขาก็มีความสุขแล้ว เขาตั้งใจที่จะ move on ไปข้างหน้า ตั้งใจที่จะไปลองเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเขามากกว่า เพราะเขาคิดว่าถ้ากลับมาแล้วอ่ะ มาเจอเอ่อปัญหาเก่าๆ หรือสิ่งที่เขาเคยรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องกลับมาเจออะไร สู้เขาไปเผชิญสิ่งใหม่ๆ มันน่าจะดีกว่า แต่ทีนี้มันก็พอจะมีทางหลบเลี่ยงทางแก้ไข ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าในช่วงนี้ที่เขามาส่องสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจของเขา สิ่งแรกคุณต้องไปพัฒนาตัวเองนะคะ ภาพลักษณ์ค่ะ รูปร่าง หน้าตา การแต่งกาย การวางตัวบุคลิกภาพ คุณต้องดูสวยดูหล่อนะคะ แต่งตัวดูดี แล้วก็คุณจะต้องย้ายโฟกัสของคุณน่ะจากที่คุณเศร้าเสียใจหรือจมดิ่ง ลุกขึ้นมาพัฒนาตนเอง และไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเรียนหรือเรื่องการงานหรือเรื่องเป้าหมายในชีวิต เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบอะไรที่ยากๆ อะไรที่ perfect อะไรที่สมบูรณ์แบบ พอมาส่องแล้วอะนะคะ ในกรณีที่คนคนนี้เขามาส่องเนี่ย แล้วเขาเห็นคุณสังกะตายแบบเนี้ยอ่ะเขาเห็นคุณใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขไม่มี energy เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดึงดูด แต่ถ้าเขาเห็นคุณดูดีขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน มันจะไปดึงดูดเขา แล้วมันจะไปกระตุ้นเขาทำให้เขาเริ่มเสียดายคุณแล้วอยากที่จะกลับมาอ่ะขอดูซิเปิดไพ่เพิ่ม ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วเขาจะรู้สึกยังไง โอ้ไพ่ไพ่การเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเลย ตกใจค่ะ ตกใจกับความเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดนะคะ เห็นแล้วอยากที่จะกลับเข้ามานะ เห็นแล้วอยากกลับเข้ามา ตกใจหนึ่งแล้วล่ะ เออ เสียดายสองแล้วล่ะ แล้วสาม โอเค ไพ่ของการติดต่อ ถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกเลย เห็นได้ชัดเลย เขาจะรู้สึกตกใจ เขาจะรู้สึกเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วเขาจะเริ่มรู้สึกว่าอยากที่จะเข้ากลับเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณ และเขาก็จะเป็นฝ่ายที่ติดต่อกลับเข้ามา โดยที่คุณไม่ต้องไปพยายามแบบวิ่งตามเขาเลยด้วยซ้ำ การวิ่งตามอ่ะมันไม่ท้าทาย การเปลี่ยนแปลงตัวเองและอยู่เฉยๆสวยๆหล่อๆ มันจะดึงดูดเขามากกว่านะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นัชชาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ